สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการออกแบบงานนำเสนอในโปรแกรม PowerPoint นะคะ โดยการเคลื่อนไหวแบบ Infographic ซึ่งทำให้งานของเรามีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะในรูปแบบที่เราจะทำก็คือเราจะทำรูปแบบประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเปิดโปรแกรมขึ้นมาค่ะ แล้วก็เปิดงานนำเสนอเปล่าขึ้นมานะคะ ให้มาที่เครื่องมือวงรีค่ะ จากนั้นใช้วิธีการวาดโดยกดชิปค้างไว้ให้เป็นวงกลมนะคะ ให้มาที่เครื่องมือการวาดค่ะ ในที่นี้ไม่ใช้เส้นกรอบนะคะ แล้วก็เลือกสี สีในที่นี้ให้เลือกสีประมาณสีเทานะคะ ต่อไปมาที่เครื่องมือการวาดค่ะ ให้เลือกมาที่เครื่องมือวงกลมนะคะ แบบไม่เต็มวงค่ะ จากนั้นก็ทำการวาดเลยค่ะ กดชิปค้างไว้นะคะ ให้พอดีกับวงกลมวงแรกที่เราวาดนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ใช้เส้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีเราก็สามารถเลือกสีได้เลยค่ะ เอาสีที่เห็นชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราทำการเลือกทั้งหมดค่ะ ครอบวัตถุทั้งหมดนะคะ มาที่เครื่องมือการวาดจัดแนวนะคะ แล้วก็มาที่จัดกึ่งกลาง จัดแนวอีกรอบนึง แล้วก็จัดตรงกลางนะคะ เครื่องมือการวาดต่อไปนะคะ มาที่เครื่องมือในการวาดดาวนะคะ เลือกที่ สิบสอง แฉกนะคะ จากนั้นก็ทำการวาดกดชิปค้างไว้เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปให้ทำการครอบทั้งหมดเหมือนเดิมนะคะ มาที่เครื่องมือการวาดค่ะ จัดแนว จัดกึ่งกลาง แล้วก็จัดตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ คลิกที่รูปดาวนะคะ แล้วก็มาดูจุดสีเหลืองตรงนี้นะคะ จุดปรับ ให้เราทำการดึงเข้ามานะคะ แบบนี้ เราจะใช้เฉพาะที่เป็นเส้นค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปคลิกที่วงกลมที่สองนะคะ ที่เป็นสีแดงค่ะ จากนั้นมาที่จุดปรับสีเหลืองนะคะ ทำการเลื่อนในส่วนของสีมาที่แฉกตรงนี้นะคะ ให้พอดีนะคะ ถ้าเราต้องการความละเอียดให้เราขยายขึ้นนะคะ เราจะได้เห็นว่าเราปรับให้พอดีกับจุดหรือไม่นะคะ คลิกที่วงกลมสีแดงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาจุดสีเหลืองอีกจุดหนึ่งนะคะ ให้ทำการดึงเข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ ให้อยู่ในส่วนหนึ่งส่วนนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้สีที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเราจะทำให้ครบในส่วนของหกส่วนนะคะ ให้ทำการกดคัดลอกโดยกด คอนโทรล ตามด้วยตัว ดี ค่ะ จะได้ในรูปแบบเดียวกันขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ทำการเคลื่อนวัตถุเข้าไปวางในตำแหน่งเดิมนะคะ จากนั้นให้ทำการเปลี่ยนสีค่ะ เลือกสีตามที่ต้องการเลยนะคะ ต่อไปให้ทำการกดชิปค้างไว้แล้วก็มาปรับจุดหมุนตรงนี้นะคะ ให้มาอีกช่องหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ กด Ctrl ตามด้วยตัว D นะคะ เปลี่ยนสีค่ะ กดชิปค้างไว้นะคะ แล้วก็ทำการหมุนเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมจนครบหกช่องนะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงที่เป็นเส้นตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้วให้ลบทิ้งเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้มาที่เครื่องมือการวาด คลิกไปที่วงรีนะคะ แล้วก็ทำการกดชิปค้างไว้ แล้วก็กดวาดวงกลมขึ้นมาค่ะ แล้วก็ครอบทั้งหมดค่ะ จากแนวกึ่งกลาง แล้วก็มาที่ ตรงกลางนะคะ ค่ะ ในส่วนของเส้นไม่ใช้เส้นเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีเส้นกรอบค่ะ จากนั้นในส่วนของสีนะคะ ให้มาที่เติมสีรูปร่างนะคะ จากนั้นให้มาที่ไล่ระดับสีค่ะ ขวาล่างไปซ้ายบนค่ะ ตรงนี้ให้เราลองปรับดูนะคะว่าเราต้องการในรูปแบบแบบไหนนะคะ ค่ะ จากนั้นให้มาที่การจัดรูปแบบนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของการจัดรูปแบบขึ้นมาให้คลิกที่เติมค่ะ มาที่ไล่ระดับสีตรงนี้นะคะ ในจุดแรกนะคะ จุดแรกให้เราคลิกที่จุดการใส่สีจุดแรกตรงนี้ ให้ใส่เป็นสีขาวค่ะ จุดที่สองตรงนี้จะ เป็นสีเทาอ่อนนะคะ ก็คือ ในส่วนนี้จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ จุดสุดท้ายจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเป็นสีเทาเข้มขึ้นมานิดนึงค่ะ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วให้เรามาทิศทางนะคะ ตรงทิศทางตรงนี้ให้เราเลือกว่าเราต้องการให้ทะแยงมุมไปแนวทางไหนนะคะ ตรงนี้จะเลือกเป็นขวาล่างไปซ้ายบนค่ะ ก็กดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้มาที่เส้นค่ะ มาที่เส้นทึบนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ ให้เราทำการเลือกในส่วนของสีนะคะ เราต้องการสีไหนตรงนี้ให้คลิกเป็น เป็นสีที่เป็นสีขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นประมาณ หนึ่ง point นะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้มาที่ในส่วนของ Effect นะคะ คลิกที่ Effect หนึ่งครั้ง มาที่เงาค่ะ ตรงนี้จะกำหนดระยะห่างนะคะ ก็คือในส่วนของรูปแบบของเงานะคะ ลองกดดูนะคะ ลองเพิ่มขนาดดูค่ะ เราจะเห็นลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อเราเลือกระยะห่างเรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะก็คือการเลือกรูปแบบไม่ชัดนะคะ ให้เราลองปรับดูค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ตามที่เราคิดว่าโอเคนะคะ ก็สามารถปรับได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อได้รูปแบบตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ในส่วนนี้ก็เรียบร้อยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วตรงนี้สามารถปิดออกได้เลยค่ะ ต่อไปให้เราทำการกด Ctrl ตามด้วยตัว A นะคะ ก็คือเลือกวัตถุทั้งหมดค่ะ จากนั้นเราจะทำการจัดกลุ่มนะคะ คลิกขวาเลือกไปที่จัดกลุ่ม จัดกลุ่มนะคะ พอเวลาเราเคลื่อนย้ายก็จะเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำในส่วนของตัวแคปซูลตัวนี้นะคะ ค่ะ ให้มาที่รูปร่างนะคะ แล้วก็กดไปที่สี่เหลี่ยมมุมมนนะคะ จากนั้นก็ทำการวาดเลยนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของเส้นนะคะ ไม่ใส่เส้นกรอบค่ะ แล้วก็ให้ทำการเลือกสีนะคะ โดยวิธีการเติมสี แล้วก็คลิกไปที่หลอดดูดนะคะ เพราะว่าเราจะใช้สีเดียวกันนะคะ กับที่เราได้สร้างเมนูตรงนี้ไว้นะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วให้เรามาที่ตัวที่เป็นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้จะเป็นการปรับจุดนะคะ ให้เราทำการดึงเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะได้ตัวที่เป็นแคปซูลประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือใช้วงรีวาดเหมือนเดิมนะคะ กดชิปค้างไว้ค่ะ ค่ะ วาดให้พอดีกับวัตถุด้านนอกนะคะ จากนั้นก็มาที่เครื่องมือการวาด แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ใส่เส้นเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะคะ ให้มาที่เมนูภาพเคลื่อนไหว เพิ่มภาพเคลื่อนไหวค่ะ จากนั้นให้มาที่เครื่องมือด้านล่างสุดนะคะ คลิกไปที่เส้นตรงค่ะ ตรงนี้ให้มาปรับตัวเลือกเอฟเฟกต์นะคะ ให้เลื่อนไปฝั่งขวาค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้คลิกบริเวณที่เป็นเส้นรอยประนะคะ แล้วก็เราจะเห็นจุดสีแดงๆแบบนี้นะคะ ให้ทำการกดชิปค้างไว้แล้วก็ดึงเข้ามาค่ะ ให้พอดีกับตัววัตถุของเรานะคะ ค่ะ จากนั้นให้คลิกที่บานหน้าต่างการเคลื่อนไหวนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมากำหนดค่าตรงนี้นะคะ ระยะเวลาให้เลือกระยะเวลาเป็นหนึ่งนะคะ หน่วงเวลาตรงนี้ไม่ต้องใส่นะคะ ค่ะ แล้วก็ลองเล่นดูนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปให้มาที่ตัวแคปซูลนะคะ มาคลิกที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวค่ะ จากนั้นให้มาที่ในส่วนของคลี่นะคะ ค่ะ ให้มาที่ตัวเลือกเอฟเฟกต์ค่ะ จากนั้นให้เลื่อนไปฝั่งซ้ายนะคะ ต่อไปเวลาให้เท่ากันนะคะ ค่ะ ลองกดที่วงกลมดูแล้วก็ลองเล่นดูนะคะ ค่ะ สังเกตเห็นว่ามันจะเลื่อนออกมาพร้อมกันนะคะ ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นข้อความนะคะ ให้เราเพิ่มกล่องข้อความเข้ามานะคะ จากนั้นก็ทำการวาดกล่องข้อความแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปนะคะ ในที่นี้จะทำการ Copy ข้อความไปก่อนค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำการปรับฟอนต์แล้วก็ขนาดตามที่เราต้องการเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปมาที่ข้อความนะคะ ภาพเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ทำการเพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะคะ เลือกเป็นแบบเลือนนะคะ ระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตรงนี้จะเพิ่มในส่วนของหน่วงเวลาขึ้นนะคะ จะประมาณ ห้าสิบ ค่ะ ให้มาปรับตรงเริ่มนะคะ ให้เลือกที่กับก่อนหน้านี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะทำการ Copy นะคะ ก็คือครอบวัตถุทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำการกดชิปค้างไว้ค่ะ จัดวางตามตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ สังเกตว่าเราจะเห็นเส้นขึ้นมาให้เราปรับในส่วนของตำแหน่งของวัตถุได้นะคะ ว่าเราต้องการให้วัตถุนี้ตรงกับวัตถุชิ้นไหนค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่ข้อความลงไปก่อนนะคะ ก็ลบทิ้งนะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาที่หน้าแรกค่ะ ค่ะ ในส่วนของข้อความเราจะทำการคัดลอกตัววางรูปแบบเลยนะคะ ให้กดที่ข้อความนะคะ ให้ขึ้นกรอบแบบนี้แล้วก็มาที่ตัวคัดวางรูปแบบค่ะ กดหนึ่งครั้ง แล้วก็เราต้องการวางในตำแหน่งไหนก็ให้เราคลิกเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมากำหนดสีนะคะ ขั้นตอนแรกเลยคือปรับสีในส่วนของวงกลมตรงนี้ให้เป็นสีเดียวกับตัวแคปซูลนะคะ มาที่เครื่องมือการวาดค่ะ เติมสีนะคะ แล้วก็ใช้หลอดดูดสีนะคะ สี สีตัวนี้นะคะ เราจะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมาที่ ตัวหลอดดูดนะคะ เราจะปรับสีให้เหมือนกับเมนูที่เราสร้างไว้นะคะ ค่ะ ทำแบบนี้จนครบนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำหัวข้อตรงนี้นะคะ ให้กับข้อความของเราค่ะ วิธีการนะคะ คือเราจะใช้ในส่วนของวงกลมด้านในตัวนี้นะคะ สำหรับตัวนี้คือเราทำการกรุ๊ปไว้แล้วให้ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นทำการ Copy นะคะ Ctrl C คลิกพื้นที่ว่างค่ะ Ctrl V ค่ะ วางค่ะ แล้วก็ทำการปรับขนาดนะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของเงานะคะ อาจจะใหญ่เกินไปให้เราปรับขนาดนะคะ มาที่เครื่องมือการวาดค่ะ มาที่ในส่วนของสไตล์รูปร่างนะคะ แล้วก็จัดรูปแบบเงานะคะ อาจจะลดขนาดลงนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ปิดออกเลยนะคะ ต่อไปก็ทำการเพิ่มข้อความนะคะ คลิกขวา แก้ไขข้อความค่ะ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นเลขหนึ่งลงไป ค่ะ จากนั้นเราจะทำการ Copy นะคะ กด Ctrl ค้างไว้นะคะ แล้วก็ใช้เมาส์ลากออกมาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็มาปรับข้อความนะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำเส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นเชื่อมโยงนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราใช้เส้นนะคะ ที่เป็นเส้นตรงค่ะ ให้เราขยายออกมานะคะ วิธีการก็คือให้เรากด Ctrl แล้วก็ตามด้วยลูกกลิ้งนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราทำการวาดเลยค่ะ วาดเส้นออกมาแบบนี้นะคะ มาที่เครื่องมือการวาดค่ะ ตรงเส้นนะคะ ให้เราเลือกเป็นสีดำค่ะ หรือว่าสีไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการ น้ำหนักตรงนี้จะเลือกเป็นหนึ่ง point นะคะ แล้วก็ทำการ Copy เลยค่ะ Ctrl ค้างไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะเชื่อมโยงตรงนี้นะคะ ใช้เส้นตรงเหมือนเดิมค่ะ มาที่เครื่องมือการวาดค่ะ เส้นกรอบนะคะ เลือกเส้นนะคะ น้ำหนักให้เท่ากันค่ะ ตรงความละเอียดนะคะ เราค่อยมาปรับเพิ่มนะคะ ตรงนี้เราก็ทำการ Copy ได้เลยค่ะ ถ้าถนัดวาดใหม่ก็วาดใหม่ได้เลยนะคะ ค่ะ ไฟล์งานนำเสนอของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ กดนำเสนอลองดูนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ